พี่น้องจะเห็นหยังนำข่อยบ่ ป๊าด คืองามแท้ ปื๊ด พี่น้อง ป๊าด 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 อู้ ป๊าด ดอกแหม เห็ดผึ้งเลือด พี่น้อง เห็ดผึ้งเลือด เบิ่ง ป๊าด คือมาใหญ่แท้ ปืดปืด โอ้โห บักโม่บักแตง พี่น้อง จะเบิ่ง จะเบิ่ง ใหญ่คักใหญ่แน่แท้พี่น้อง ปืด เกือบมันข่อยบ่เข้ามาเด้พี่น้องเอ้ย ป๊าด ปืด พี่น้อง จะสะออนนำข่อยบ่ ป๊าด เบิ่ง ป๊าด ก็สิเอาไปตากแดดเด้อพี่น้อง ก็สิเอาไปตากแดด ไปฝากหมู่เมืองไทย ป๊าด ดอกใหญ่คักพี่น้องเบิ่ง ปืด งามคักงามแน่แท้ ป๊าด ปัดปัด พี่น้อง ปืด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  สะออนนำข่อยบ่พี่น้อง คือหลาย งามคักพี่น้อง ปืด พี่น้องเบิ่ง เต็มตะกร้าแล้วก็สิใส่เป้แล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง ก็สิใส่เป้แล้ว โอ้ย งามคักงามแน่พี่น้อง สิไปตากแดดเด้อจ้า ผุ้นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดอัน งามแท้พี่น้อง ดอกหนึ่ง เก็บเอานิดหน่อยพี่น้อง เห็ดมันปู เอาไปให้คนข้างบ้าน มืดนะ เอาแต่ดอกตากแห้ง งามคักพี่น้อง งามอีหลี งามอีหลอ งามกะดอ งามกะเดี้ย อึ๊บ สิเอาไปตากแดดเด้พี่น้องเอ้ย ทั้งเฒ่าเทิงเน่า เห็ดผึ้งหวาน เอาไปตากแดดได้บ่ ตากแดดพี่น้อง ได้อยู่ เห็ดผึ้งเลือด ไปตากแดด ดอกนี้มรณะแล้ว ดอกนี้เอาได้บ่ ดอกนี้เอาได้อยู่พี่น้อง เอาไปตากแดด งามงาม ใส่ได้อยู่ ดอกนี้งาม โอเค นี่พอพี่น้อง เอาไปตากแดด ป๊าด พี่น้อง ดอกนี้แม่ เอาได้บ่ เอาได้ไหม เอาได้บ่ โอ้ย เดี๋ยวเอาฟองน้ำเพิ่นออกพี่น้อง เอาบ่ได้เด้อพี่น้อง เฒ่าแล้ว เอาเพิ่นไว้นี่ละ ย้อนแสงไหมพี่น้อง สีแหม สีงามงามพี่น้อง เอ๊ะ จักรยานข่อยล้มพี่น้อง จักรยานพ่อใหญ่ข่อยล้ม <laughs> นอนแอ่งแม่งเลยบาดเนี่ย เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง แต่ว่าข่อยบ่เก็บ เอาเห็ดมันปู เอาเห็ดมันปูไปฝากคนแถวบ้านพี่น้อง สำหรับข่อยเต็มตู้เย็นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บลวกใส่ตู้เย็นเต็มไปเบิดจนบ่มีหม่องเก็บละ นี่จะไปฝากคนแถวบ้านกัน พี่น้องเอ๋ย เห็ดผึ้งเลือดเฒ่า เห็ดหน้าแหล่พี่น้องเบิ่ง พุ้นนา มีแต่ดอกงามๆ เห็นปะ จุมุจิมิ ตุปุตุปิ พุ้นนา ดอกส่ำนี่ข่อยเอากันนะ เห็ดหน้าแหล่ ส่ำนี่ข่อยเอาอยู่พี่น้อง จุมุบานๆ ข่อยบ่เอา ข่อยเจอเห็ดผึ้งเลือดสองดอก เอาพี่น้องเอา ดอกนี้ข่อยก็สิเอา แกงแซ่บนะคะ เห็ดผึ้งเลือดอร่อยอร่อย ส่ำนี่ข่อยก็สิเอาอยู่ นี่แน่ เฮ้ย เอาแล้วส่ำนี่ แกงแซ่บแซ่บนะคะ เห็ดผึ้งแม่มด แกงแซ่บพี่น้องเอ้ย เห็ดอันนี้ เอาสิคะ รออะไร เห็ดแกงอร่อย ใครก็อยากได้ เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง งามเด้ ข่อยเห็นทางอื่นเพิ่นเก็บเฒ่าๆ เพิ่นก็เก็บ แต่ว่าทางข่อย ข่อยบ่เก็บเด้อพี่น้อง มันหลาย ป๊าด เกือบแม่นข่อยเหยียบพี่น้อง ข่อยแนมไกล ข่อยบ่ได้แนมใกล้ ปื๊ด ดอกนี้ วาย เอาสิคะ รออะไร นี่ โอ้ย งามคักพี่น้องเอ๋ย เก็บ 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 ต่อเพิ่นเก็บไว้ เบิ่งพี่น้อง เกือบเป็นข่อยเหยียบเพิ่น เขาบ่สังเกตก็บ่เห็นเด้ ข่อยแนมไกล หมดมองไกลๆ ผัดบ่แนมเด้พี่น้องเอ้ย สิเหยียบเห็ด เห็ดผึ้งแม่มด แสนอร่อย เกิดใหม่ได้ออีหล่ะ เอาแค่นี้พอ เขาเจ้าตัดไม้ เห็ดก็อยากออกได้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ค่อยขึ้นบ่ค่อยได้ เพราะว่าเพิ่นตัดต้นไม้หลาย ข่อยหาเห็ดนำข้างทางอยู่เด้พี่น้อง ข่อยบ่ได้ไปไกลจากทางปานใดเด้ ป่าบ้านข่อยหลาย แต่ว่าเขาเจ้าก็ตัดหลายหลายพี่น้องเอ้ย ย่างยากเด้พี่น้อง เพิ่นกองกองไม้ เฮาย่างเฮาต้องระวัง ย้านลื่นน่ะนะพี่น้อง เห็ดผึ้งเลือดเฒ่าแล้ว เพิ่นเน่าพี่น้อง เอาได้บ่ ได้ครึ่งหนึ่ง เฒ่า ปาด คือดอกใหญ่แท้ ดอกใหญ่เบิ่งแหน่พี่น้อง คือดอกไม้นี่ เห็ดมันปู เอ้ย ดอกใหญ่หาย เน่า คาดว่าเห็ดสิออกอีกรอบหนึ่งเด้พี่น้อง ฝนตกมาเมื่อวานนี่ ฝนตกเมื่อวาน ป่าแห้งเป็นอาทิตย์ ฝนเพิ่งตกแหม คาดว่าต้องได้เก็บอีกรอบแน่ๆ พี่น้อง ตัดขาไปเลยพี่น้องรอบนี้ เสียไปให้คนแถวบ้าน ของข่อยบ่มีหม่องเก็บแล้ว หลายโพด หลายเอาหลุ่นเอาเหลือเก็บไปก็บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย เลือกเอาแต่ดอกงามๆ ดอกงามๆ ขาใหญ่ๆ งามบ่พี่น้อง เก็บไปตากแดดพี่น้อง ป่าเห็ดพี่น้อง เอาได้บ่พี่น้อง ก็สิเอาฟองน้ำเพิ่นออก เอาไปตากแดดพี่น้องเอ้ย สีสันสวยงาม งามคักพี่น้อง นี่อีกมั้งเนี่ย ป๊าด เห็นเขาเจ้าเก็บแต่ว่าข่อยบ่เก็บเด้อพี่น้อง กลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิไปแวะอีกป่าหนึ่งทางไปบ้านอยู่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีบ่ ก็อาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ